สวัสดีครับ วันอังคาร ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เวลานี้ก็เช้านะครับ ผมก็มีภารกิจที่ต้องรดน้ำต้นไม้ เพราะว่าช่วงนี้ เป็น ฤดูหนาวแล้วนะครับ อากาศเย็นสบาย หนาวแล้วก็ฝนไม่ตก ก็ต้องรดน้ำต้นไม้ เพราะต้นไม้ปลูกใหม่ ครับ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมรดน้ำต้นไม้กันเลยครับ ครับ ครับสำหรับตรงนี้งอกงามดี ไม่ต้องรด ไปรด บ้านเราดีกว่า ครับ อันนี้ถึงแปลง ที่เราปลูกไว้นะครับ เปิดก๊อกน้ำก่อน จื๊บไปแล้ว น้ำพุ่งดีจัง มาเลยรดแล้วครับ รดน้ำต้นไม้กัน นี่มะระกอ ชะอม ชะอม <coughs> รดเรื่อยๆวนไปวนมานะครับ มะละกอไม่ชอบน้ำขังชอบให้น้ำผ่าน นะครับก็เลยต้อง ปลูก ไว้ในที่สูงนิดหน่อย ถ้าฝนตกลงมา น้ำท่วมขังตายเหลือง เหลืองตายอีก รากเน่าโคนเน่า พืชนี่ก็ปลูก ติดดีครับติดง่าย นี่ กิ่งเล็กกิ่งน้อย รดไปรดไป เพลินนะครับรดน้ำต้นไม้เนี่ยเพลิน ไม่ต้องคิดอะไรมาก คิดแต่ว่าให้ต้นไม้มีน้ำ นะครับ พอติดดี นะครับ จากที่ดูตัวอย่าง นะครับเขาปลูกกันก็ เขาบอกว่า ต้องให้มันแตกใบ แตกยอดอ่อน ก็จะรู้ว่ารากเดินพอรากเดินใส่ปุ๋ยได้